อะไรที่มันเป็น sign ที่จะบอกว่าเออเขาไม่ได้คิดกับเราแค่เพื่อนแน่ๆเลยอะไรเงี้ยเราจะได้แบบลุยอะไรเงี้ยมันคือยังไงอ๋อที่พฤติกรรมที่เพื่อนเขาไม่ทำกันหรอกแบบเนี้ย
มันจะเป็นความแบบชะเง้อชะเง้อมองหรือมีความเขาเรียกว่าอะไรอะแอบเป็นห่วงมากกว่าคนทั่วไปที่อยู่รอบข้างเช่นเพื่อนมันจะมีเหมือนแบบ moment ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเขามาเดินวนแถวนี้อีกแหละหรือเขาจะทำอะไรแบบแถวนี้อีกแหละรู้สึกไหม
โอเค
ทำเหรอ
<laughs>
ทำไมดูเขินๆเออเหรอเหรอ
บ้าหนูฟังอยากรู้ไงไม่เคยรู้เว้ย
อ๋อเออไม่รู้ว่าตัวเองเป็นแบบนั้นเออเออ
อืมมิวรู้สึกว่า มันจะเป็นมันจะเป็น sense บางอย่างที่เฮ้ยคนนี้เขาดูเป็นห่วงเราเป็นพิเศษนะ
อ่
อืม
หรือว่าคนนี้เขาอยู่ดีอยากให้เรากินอะไรแบบที่เขาชิมหรือว่าเหมือนแบบเนียนๆอะไรอย่างเงี้ยเนียนๆเข้ามาที่มันรู้สึกว่าเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อแปลกๆแล้ว
า แต่ว่าเพื่อนกันเขาก็สามารถแบบเป็นห่วงกันได้นะ
มันจะมี sense บางอย่างมันจะมี energy บางอย่างที่เราจะรู้ว่า you คิดไม่ซื่อ
อืม
you คิดไม่ซื่อ you ชอบให้เราลองชิมอาหารที่ you ชอบ
แปลกๆแล้วอันนี้
แล้วเราจะได้ไปกินข้าวกับคุณบ่อย
อ๋อ
ๆมัวซัวคิดเองเองไปหมดอย่าหน้าแดงได้ปะ
หน้าแดงมาก